สวัสดีครับแฟนเพจตัวเลขพารวยหวยเด็ดทุกท่านนะครับ วันนี้ทางช่องจะ มานำเสนอตัวเลขเพิ่มเติมนะครับกับสูตรของ เจ้าสำนักนะครับ จะเป็นตัวเลขอะไรนั้น มารับชมรับฟังกันเลยนะครับ คือจะขอชี้แจงให้ ท่านผู้ชม ทราบก่อนนะครับคือโดยเบื้องต้นนะ ทางเจ้าสำนักนะครับซึ่งเขาเป็นคนคิดค้น สูตรหวยนี้แล้วก็ส่งมาให้ทางช่องเพื่อที่จะลงให้ ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับก็คือตอนแรกที่เขาลงมานะ มันมีตัวเลขเยอะกว่านี้ ทีนี้ทางช่องก็เลยบอกว่ามันเป็นตัวเลขที่มันออกไปแล้ว ทำไมถึงจะต้องเอามาลงอีกมันเป็นตัวเลขที่แบบมันซ้ำซ้อนมันอาจจะ ทำให้ท่านผู้ชมที่ชมอยู่นะ ต้อง ถ้าเขาติดตามนะเขาจะต้องซื้อตามเพิ่ม เงินลงทุนเขาหรือเปล่าอย่างเงี้ยก็ได้คุยกับทาง คนที่เขาคิด ทำหวยสูตรส่งนี้มาให้เขาก็บอกว่า ถึงแม้มันจะเป็นตัวเลขที่เคยออกแล้ว แต่มันก็ยังจะสามารถที่จะ ออกได้อีกไม่ใช่เหรอเพราะว่าตัวเลขที่เขาลงมานะครับก็ดูนะครับว่ามันมีตัวเลขอะไรบ้างที่ตอนแรกเลยที่ทางช่อง ให้เขาตัดออกนะครับว่าส่วนนี้แต่เขา มาดูแล้วเขาก็บอกว่า มันจะต้องลงให้มันครบตามสูตรเขาเพราะว่าสูตรเขามันเดินมาอย่างนี้ก็ต้องทำตามสูตรเขานะครับก็มาดูนะครับว่าชุดตัวเลขที่หายไปคือ ตัวเลขอะไรบ้างนะครับ ชุด คู่ตัวเลขนะครับที่หายไปก็มีอยู่ 3 ชุดนะครับ ถ้ากลับด้วยก็จะเป็น6ตัว ก็คือมี5775 5995แล้วก็7997ซึ่งทีแรกเลยทางช่องก็บอกว่าไอ้75ไอ้57เนี่ย มันเพิ่งออกไปเมื่อวันที่16กันยานี้ไม่ใช่เหรอ ทางช่องก็บอกว่ามันก็ออกข้ามงวดมาแล้ว มันข้ามงวดมาแล้วตั้ง1ครั้งนะ แล้วก็5995ล่ะ59ทางช่องบอก59มันเพิ่งออกไปงวดที่แล้วนี่เอง ทาง คนที่เขาทำสูตรก็บอกว่าเอ้างวดนั้นคุณเห็นไหมล่ะ ที่มันออก67นะมันก็ออก67ติดต่อกัน2ครั้งออกข้างบนด้วยมันไม่ได้มาออกบนล่างนะ อันนี้มันออก67ข้างบน2ครั้งติดกันเลยมันก็มีส่วนที่จะเป็นไปได้ที่มันจะออกเพราะว่าสูตรมาตามนี้ แล้วก็7997ทางช่องมองแต่แรกว่ามันเป็นตัวเลขที่ออกไปแล้ว แต่ทางคนที่เขาทำสูตรเขา ไม่ยอมนะครับเขาก็บอกว่าให้ลงตัวเลขตามสูตรที่เขาทำให้ไปเถิดท่านผู้ชมที่เขาชมอยู่ก็จะใช้วิจารณญาณของเขาเองในการเลือกซื้อหรอก หรือถ้าเขาชอบทั้งหมดก็ให้เขาซื้อตามไปเพราะว่า เขาก็มั่นใจนะว่าสูตรเขามันแม่นเพราะว่ามันเดินดีมา4 งวดแล้ว นะครับก็เป็น ชุดตัวหนังสือสีแดงนะครับก็คือชุดที่เพิ่มมาเป็น5775 5995แล้วก็7997เขาบอกว่าห้ามทิ้งไม่ได้ตรงนี้เพราะว่ามันก็ยังไปตรงกับ ชุดตัวเลขมงคลอีกนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูชุดตัวเลขมงคลกันต่อว่า ทำไมเขาถึงบอกว่ายังอยากให้ลงตัวเลขชุดนี้ไว้ เพราะมันสูตรของเขาออกมาตามนี้แล้วก็มันก็ยังตรงกับ ชุดตัวเลขมงคลอยู่นะครับเราก็เดี๋ยว สำหรับ คลิปนี้ก็จะให้ดู ตัวเลขมงคลอีกเลยนะครับว่ามันมีอะไรบ้าง ตัวเลขมงคลชุดนี้นะครับก็จะเกี่ยวกับ ในหลวง รัชกาลที่ 9 นะครับก็คือเป็นวันคล้ายวันสวรรคตนะครับ ซึ่งจากประวัติก็คือวันพระราชสมภพในวันที่ 5 ธันวาคม 2470 วันสวรรคต 13 ตุลา 2559 นะครับซึ่งมันก็ตรงกับตัวเลขที่เราตัดออกไปตอนแรก แล้วก็ครองราชย์วันที่ 9 มิถุนา 2489 นะครับ อายุ การครองราชย์ใน70 ปี 179 วันนะครับมันก็ตรงกับ 7997 อีกเขาก็เลย ให้ตัดชุดนี้ออกไม่ได้ให้ลงตามสูตรไปเลยวัน ราชาภิเษก 5 พฤษภาคม 2493 นะครับ ซึ่ง ตัวเลขมงคลที่จัดออกมาเด่นๆเราก็จะมี 13 59 89 70 179 นะครับ ชุด 3 ตัวก็ 413 13 59 95ครับแล้วก็ 8998 ชุดนี้ ก็ ที่ดังที่สุดตอนนี้ก็น่าจะเป็น 13 1331 กับ 8998แหละครับเพราะว่า 5995 มันออกไปแล้วแต่ มันก็ไม่แน่นะครับเพราะว่าทาง สูตรของเจ้าสำนักเขาก็บอกว่ามันก็ไม่แน่มันเกิดขึ้นได้เสมอเพราะว่าอย่าง67เนี่ยออก ซ้อนกัน2งวดมันก็ยังออกได้เลย มันก็ น่าคิดเหมือนกันนะครับเพราะว่าสูตรเขามาอย่างนี้เขาก็อยากจะให้ลงไปตามสูตรเขา ดูอีกอันหนึ่งเลยนะครับ ตัวเลขมงคล ชุดนี้ก็จะมีตัวเลขมงคลนะครับ ก็จะมี 13 นะครับ 89 59 70 26 88 05 09 3 ตัวก็ 470 559 901 126 489 131 นะครับ ซึ่งในเดือนตุลาคมนี้ เป็นเดือนที่ มี ยังไงล่ะครับจะพูดว่าอะไรเป็นเดือนที่ พระมหากษัตริย์ไทยนะครับ สวรรคต3พระองค์นะครับ ก็ พระองค์แรกก็คือ รัชกาลที่4นะครับ ก็สวรรคตวันที่1ตุลา2411 สิริพระชนมพรรษา อายุ64พรรษา และก็ตามมาเป็นรัชกาลที่5นะครับทรงสวรรคต วันที่23ตุลาคม2453สิริพระชนมายุ57พรรษา และก็ สมเด็จพ่อ หลวงของเรานะครับรัชกาลที่9ทรงสวรรคตวันที่13ตุลาคม2559สิริพระชนมายุ88พรรษา131วันนะครับ ก็ ยังไงก็ ขอน้อม รำลึกถึง สมเด็จพ่อในหลวงรัชกาลที่9ของเราด้วยนะครับ ก็สำหรับชุดนี้ก็เป็นชุดเพิ่ม เติมตัวเลขนะครับ แล้วก็ต่อท้ายด้วย วันสำคัญนะครับของ ในหลวง รัชกาลที่9เราด้วยนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกท่านนะครับที่ รับชมคลิปนี้นะครับ ขอให้โชคดี มีโชคมีชัยถูกรางวัลกันทุกท่านนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ยังไงถ้า แฟนๆชอบ คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้รอชมคลิปดีๆของช่องในโอกาสถัดไปด้วยนะครับ